เรามาเริ่มต้นข่าวแรกของวันนี้ด้วยเรื่องราวเกี่ยวกับอนาคตของหนึ่งในนักเตะดาวรุ่งมากพรสวรรค์ของทีมเราอย่างทางเซฟฟัตเดนเบิร์กปากหลังดัชแมนกันก่อนเลย เมื่อเขาถูกปล่อยยืมตัวไปอยู่กับทางไมล์05ในการแข่งขันบุนเดสลีกาของประเทศเยอรมันเมื่อฤดูกาลที่แล้วและที่นั่นเองก็ช่วยให้เขาปลดล็อกความสามารถของตัวเองออกมาได้อย่างเต็มที่และสามารถทำผลงานได้อย่างโดดเด่น จนกระทั่งเจ้าตัวเดินทางกลับมาอยู่กับต้นสังกัดที่แท้จริงอย่างทางลิเวอร์พูลของเราในช่วงซัมเมอร์นี้ที่ซึ่งเขาก็สามารถสร้างความประทับใจให้กับบรรดาทีมงานสตาฟโค้ชของสโมสรระหว่างการฝึกซ้อมในช่วงปรีซีซั่น ก่อนหน้านี้ทางไมล์05เองก็มีความพยายามอย่างหนักในการติดต่อขอซื้อตัวเขาไปร่วมทีมแบบถาวรแต่สุดท้ายพวกเขาก็ต้องล่าถอยกลับไปเพราะไม่สู้ค่าตัวของนักเตะที่ทางลิเวอร์พูลของเราได้ตั้งเอาไว้ที่สนนราคาราว 17 ล้านปอนด์ด้วยกัน ขณะเดียวกันทาง PSV ไอโฮเฟนสโมสรยักษ์ใหญ่จากลีกบ้านเกิดของนักเตะในประเทศฮอลแลนด์ก็เป็นอีกหนึ่งทีมที่อยากจะได้ลายเซ็นของทางฟันเดนเบิร์กไปครอบครองเช่นเดียวกัน ทว่าพวกเขาก็ติดปัญหาในลักษณะเดียวกันกับทางไมล์ในเรื่องค่าตัวของนักเตะเพราะตัวเลขดังกล่าวนั้นถือเป็นสถิติที่สูงที่สุดตลอดกาลของพวกเขากันเลยทีเดียว ล่าสุดตามการรายงานข่าวจากทาง Sky Sport เวอร์ชั่นภาษาเยอรมันก็ได้ระบุว่า ฮอฟเฟนไฮม์อีกหนึ่งสโมสรชื่อดังจากเมืองเบียร์ก็ได้กระโดดเข้าร่วมวงแย่งชิงตัวของทางฟันเดนเบิร์กกับเขาด้วยหลังจากได้เห็นฝีเท้าของนักเตะมาแล้วในศึกบุนเดสลีกาแล้วทำให้พวกเขามีความมั่นใจว่าดาวเตะวัย 22 ปีรายนี้จะสามารถเข้ามายกระดับแนวรับของพวกเขาได้ โดยในตอนนี้มันก็มีการดำเนินการในเบื้องต้นไปแล้วอีกด้วยด้วยการติดต่อไปพูดคุยกับทางเอเย่นส่วนตัวของฟันเดนเบิร์กถึงความเป็นไปได้ในการย้ายทีมดังกล่าวซึ่งเราก็ต้องมาติดตามดูกันต่อไปว่าท่าทีของพวกเขาจะยอมจ่ายค่าตัวตามที่ทางลิเวอร์พูลเรียกร้องเอาไว้หรือไม่เพื่อที่จะเดินหน้าดีลนี้กันต่อไป ไหนๆก็พูดถึงแนวรับของทีมเรากันไปแล้วข่าวต่อไปของวันนี้เราขยับมาดูสถานการณ์ของอีกคนหนึ่งแต่เป็นนักเตะคนสำคัญภายในทีมของเรากันบ้าง นั่นก็คือในรายของทางแอนดรู โรเบอร์สันแบ็กซ้ายทีมชาติสกอตแลนด์ที่มันมีการยืนยันออกมาแล้วว่าเจ้าตัวยังคงขาดสภาพความฟิตและจะส่งผลกระทบโดยตรงต่อการเดินทางทัวร์ช่วงปรีซีซั่นในประเทศสหรัฐอเมริกาอีกด้วย เมื่อทีมของเรามีโปรแกรมอุ่นเครื่องในแดนลุงแซมทั้งสิ้น 3 นัดด้วยกัน กับทางเรอัลเบติสในค่ำคืนนี้ ตามมาด้วยการทำศึกบิ๊กแมตช์กับทางปืนใหญ่อาร์เซนอลในวันที่ 31 กรกฎาคม และปิดท้ายด้วยเกมแดงเดือดกับทางปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในวันที่ 3 สิงหาคม แต่ล่าสุดระหว่างงานแถลงข่าวเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมา อาร์เนอร์ สล็อตเทรนเนอร์คนใหม่ของทีมเราก็ออกมายืนยันด้วยตัวของเขาเองเลยว่าโรเบอร์สันยังคงมีปัญหาเรื่องสภาพความฟิต และจะทำให้เขาพลาดการลงสนามช่วยทีมของเราตลอดการแข่งขันทั้ง 3 เกมดังกล่าวในประเทศสหรัฐอเมริกากันเลยทีเดียว แอนดรูโรเบอร์สันยังคงไม่ฟิตกลับมาเต็มที่นะสล็อตกล่าว แต่เราก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าเขาจะกลับมาได้ในช่วงจบการทัวร์ปรีซีซั่นที่สหรัฐอเมริกาในครั้งนี้ บางทีมันอาจจะเป็นทันทีหลังจากที่ทัวร์ดังกล่าวครั้งนี้ได้จบลง เราอาจจะได้เห็นเขากลับมาฟิตเต็มที่อีกครั้ง ความจริงก็คือเขาได้รับบาดเจ็บมานิดหน่อย หลังจากจบการแข่งขันในศึกชิงแชมป์แห่งชาติยุโรป ด้วยเหตุนี้มันเลยส่งผลกระทบต่อการเรียกความฟิตของเขากลับมา และหลังจากที่กรำศึกหนักมาเช่นนั้น ร่างกายของเขาก็ย่อมจะต้องการการฟื้นฟูจากการลงเล่นในเกมเหล่านั้นมา ทั้งนี้ในช่วงที่ทางโรเบอร์สันยังไม่ฟิต มันก็จะกลายมาเป็นโอกาสของทางคอสตาซิมิคาร์แบ็กซ้ายทีมชาติกรีซของเราสำหรับการปล่อยของออกมาให้เห็นบ้าง หลังจากมันมีข่าวลืออย่างหนักว่าเจ้าตัวอาจจะถูกขายทิ้งออกจากถิ่นแอนฟิลด์ไปในช่วงเปิดตลาดรอบนี้ เรามาลุยกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆ มาดูการออกมาให้สัมภาษณ์เปิดใจของทางโดมินิกโซบอสไลมิดฟิลด์ทีมชาติฮังการีของเรา ถึงการเปลี่ยนแปลงจากยุคของทางเยอร์เกนคล็อปมาสู่เฮดโค้ชคนใหม่อย่างทางอาร์เนอร์สล็อต เมื่อโซบอสไลเองก็มีโอกาสได้ลงเล่นในเกมอุ่นเครื่องกับทางเปสตันนอร์ทเอ็นภายใต้การคุมบังเหียนของกุนซือคนใหม่ไปแล้ว และกำลังจะได้ลงสนามอีกครั้งในการฟาดแข้งกับทางเรอัลเบติสในค่ำคืนนี้ด้วย มันมีความแตกต่างกันนิดหน่อยนะ ระหว่างอาร์เนอร์สล็อตกับเยอร์เกนคล็อปโซบอสไลกล่าว สไตล์การเล่นและแนวทางของพวกเขามันไม่เหมือนกัน ทั้งเรื่องของการใช้บอลและการเล่นยามที่ไม่มีบอล เราทุกคนต้องทำความรู้จักกับทีมงานสตาฟโค้ชใหม่ แต่เรามีความสุขกับพวกเขานะ แล้วเราก็ตั้งตารอการแข่งขันที่จะมาถึง การฝึกซ้อมในยุคของทางสล็อตนั้นมันมีความเข้มข้นมาก และมันก็มีหลายสิ่งหลายอย่างที่เราจำเป็นจะต้องทำเมื่อถึงในการแข่งขันฤดูกาลใหม่ ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าเราจะสามารถรักษาความจริงจังและเข้มข้นแบบนี้เอาไว้ได้ ผมเชื่อมั่นว่าเราจะทำมันได้ดีมากขึ้นเรื่อยๆ ตามลำดับ เมื่อปีที่แล้วเราจบในอันดับที่ 3 และคว้าแชมป์คาราบาวคัพมาได้ ในปีนี้เราจะได้กลับไปลงเล่นในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกอีกครั้ง นี่แหละคือที่ที่เราสมควรจะอยู่ และเราก็ต้องการจะพิสูจน์ตัวเองให้เห็นอีกครั้ง ขณะเดียวกันเราก็จะกลับไปลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกด้วย ผมมีความรู้สึกที่ดีมากๆ แล้วผมเองก็มีความพร้อมสำหรับการแข่งขันในฤดูกาลใหม่นี้ มันจะมีเกมใหญ่มากมายที่รอเราอยู่ นี่จะถือเป็นฤดูกาลที่มีความสำคัญยิ่ง มันเป็นความท้าทายครั้งใหม่ ดังนั้นผมคิดว่าเราทุกคนจะต้องเตรียมความพร้อมกันให้ดี ไปกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้ เรากลับมาดูเรื่องความเป็นไปได้ในการเสริมทัพนักเตะหน้าใหม่ของทีมเราเพิ่มเติม หลังจากมีหลายฝ่ายเป็นกังวลใจว่าจนถึงตอนนี้มันก็ยังไม่ได้มีการซื้อนักเตะใหม่คนใดเข้ามาเสริมทัพในถิ่นแอนฟิลด์ นั่นทำให้ล่าสุดนักข่าวก็ไม่ลืมที่จะเอาประเด็นดังกล่าวข้างต้นไปยิงคำถามตรงใส่ตัวของทางอาร์เนอร์สล็อตระหว่างงานแถลงข่าวก่อนเกมกับทางเรอัลเบติสที่ประเทศสหรัฐอเมริกา ที่ซึ่งเขาก็ได้ให้ความกระจ่างชัดออกมาเลยว่าทั้งตัวของเขาและริชาร์ดฮิวจ์ผู้อำนวยการกีฬาคนใหม่ของเรากำลังทำงานร่วมกันในประเด็นนี้อยู่ เพื่อเฟ้นหานักเตะที่มีความเหมาะสมเข้ามาเสริมความแข็งแกร่งให้กับทีม นอกจากนี้เขาก็ยังให้คำมั่นสัญญาออกมาอีกด้วยว่าเราจะได้เห็นนักเตะหน้าใหม่เข้ามาเสริมความแข็งแกร่งอย่างแน่นอน เป้าหมายแรกของเราก็คือการทำงานร่วมกับนักเตะเหล่านี้นะสล็อตกล่าว ที่สโมสรเองมีการวางรากฐานที่สำคัญเพื่อเปิดโอกาสให้กับบรรดานักเตะดาวรุ่งได้ก้าวขึ้นมา แล้วมาตรฐานที่เรามีก็สูงมากๆในเรื่องของการซื้อนักเตะใหม่ แน่นอนว่าริชาร์ดฮิวจ์และตัวของผมเองจะพัฒนาทีมหากมีโอกาส ก็อย่างที่บอกไปแล้วว่ามาตรฐานในการซื้อนักเตะของเรามันสูงมากๆ เพราะเมื่อคุณได้รับสืบทอดทีมที่ดีเข้ามา มันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยที่จะหานักเตะที่ดียิ่งขึ้นกว่านั้นกว่าที่เรามีอยู่ นั่นทำให้ริชาร์ดต้องทำงานอย่างหนักในเรื่องนั้น หากเรามีข่าวใดๆเกี่ยวกับประเด็นนี้ เราก็จะมาแจ้งให้กับพวกคุณได้รับทราบ เรามีทีมที่ดีอยู่แล้ว แต่มันคงจะเป็นเรื่องที่น่าประหลาดใจอย่างยิ่งสำหรับพวกเราทุกคนเหมือนกัน หากมันไม่ได้มีใครเข้ามาเพิ่มเติม แล้วเราก็จะได้เห็นกันว่ามันจะมีอะไรเกิดขึ้นในประเด็นนี้นะ ไหนๆก็พูดถึงความเป็นไปได้ในการเสริมทัพนักเตะหน้าใหม่ของเรากันไปแล้ว ข่าวต่อไปของวันนี้ก็ยังคงอยู่กับประเด็นนี้ต่อเนื่องให้ครบถ้วนกระบวนความกันไปเลย แต่มันเป็นการออกมาแสดงความคิดเห็นของทางคีธไวเนส อดีต CEO คนดังของทางทอฟฟี่สีน้ำเงิน เอเวอร์ตัน และสิงห์ผงาดแอสตันวิลล่า ซึ่งตัวของเขาเองก็มีสายสัมพันธ์และรวมถึง connection มากมายในวงการฟุตบอลพรีเมียร์ลีก ล่าสุดตัวของทางไวเนสเองก็ออกมาเปิดเผยข้อมูลวงในที่เขาได้สืบทราบมาหลังจากมีการพูดคุยกับคนจากทางภายในสโมสรฟุตบอลลิเวอร์พูลของเราเอง ซึ่งข้อมูลที่เขาได้มาเหล่านั้นมันก็ไปตรงกับสิ่งที่ทางอาร์เนอร์สล็อตได้เพิ่งพูดไปก่อนหน้านี้ในงานแถลงข่าวว่ามันจะมีการเสริมทัพนักเตะใหม่เข้ามาแน่แต่จุดที่ทางไวเนสมีการเจาะลึกลงไปมากกว่านั้นก็คือลิเวอร์พูลอาจจะมีการดำเนินการในเรื่องที่สำคัญของประเด็นนี้ภายในสัปดาห์นี้เลยหรือในอีก 48 ชั่วโมงข้างหน้าซึ่งเราก็ต้องมารุ้นกันต่อไปว่าการดำเนินการดังกล่าวนั้นจะสำเร็จผลมากน้อยเพียงใดและส่งผลออกมาเช่นไรกัน ผมคิดว่าเราจะได้เห็น action บางอย่างออกมาจากทางฝั่งของลิเวอร์พูลในสัปดาห์นี้นะไวเนสกล่าว อาร์เนอร์สล็อตมีเวลานั่งลงคุยกับทางไมเคิลเอ็ดเวิร์ดและรวมถึงทีมงานของเขาไปแล้ว พวกเขามีการแชร์ความคิดเห็นกันในตอนนี้ตัวของสล็อตก็จะได้เห็นทีมของเขาแล้วเขามีโอกาสที่จะได้ดูสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆของสโมสรและมันก็ทำให้เขาเข้าใจในประเด็นเหล่านั้น เขายังมีการโทรศัพท์ไปปรึกษากับทางเยอร์เก้นคล็อปป์ด้วยนะซึ่งเราก็คาดการณ์กันได้อยู่แล้วและทีมงานเบื้องหลังของเขาก็มีความพร้อมดังนั้นในตอนนี้สล็อตอยู่ในช่วงเวลาเหมาะสมที่พร้อมจะลงมือและเราก็จะได้เห็นการดำเนินการจากทางฝั่งของลิเวอร์พูลออกมาในเร็วๆนี้ แล้วเพื่อนๆล่ะคิดเห็นอย่างไรกันบ้างร่วมแสดงความคิดเห็นกันไว้ได้ใต้คลิปเลยและเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ